เหนียวก็หอมด้วยล่ะ เหนียวเนี่ยหอมมาแต่กันเนี่ย
หอมผู้เดียวซะ
หอมหอมเหมือนว่าผู้ใดเขาไปเหนียว
<laughs> เออ
ว่าโอ้ อันกินเหนียวใหญ่
อ๋อผู้อื่นเขาไปเหี่ยวนำก็หอมแม่นบ่
แมนแมนต้องล้างแล้วก็มีกินนะ
เพราะว่ามันมีส่วนผสมหลักคือถั่งเช่า
แม่ก็เลยว่า
ถั่งเช่า800มิลลิกรัม
ไม่ให้ผลนี่ไม่เฮ็ดกาแฟดีเลยเนาะ <laughs> ไม่เฮ็ดเหนียวหอมดีสิเนาะนะแม่ว่าบ่แซ่แม่เนาะ
เออ <laughs> เหี่ยวก็หอมครับพี่น้อง
เหนียวก็หอมดิ
คันกินกาแฟไอซีแล้วเหี่ยวหอมครับ
แม่นี่ดี
อืม
ว่าบ่เสียมาเอาไปกินรวดให้ซื้อๆนี่มื้อนี้เขาลูกน้องเอาไปกินเขาไปเหนียวเขาเหมือนกันเขาว่า
อา ครับ ครับพี่น้องสวัสดีครับ มื้อนี้ สอนทองหน่อยลือชาพร้อมคุณปุ้ยคุณพ่อยเนาะ มาเยี่ยมคุณแม่
เย็นโดน
เป็นเขต
แม่เพ็ญแม่นบ่ แม่เพ็ญแข
จ้ะ
คนสวยของเฮานี่ล่ะครับผมอยู่อำเภอ
สวยแต่ดำๆ
อำเภอโคกโพชัย
โคกโพชัยอำเภอโคกโพชัยครับอยู่ในอำเภอ เพราะว่าคุณแม่ กินกาแฟไอซีแล้วรู้สึกว่าร่างกาย สดชื่น
จ้ะ
กระฉับกระเฉงขึ้นมาเนาะแม่นบ่คุณแม่ ปกติแม่เราบ่เคยกินกาแฟครับพี่น้อง เรื่องกาแฟนี่แม่บ่กินเลยแม่นบ่
บ่กินเลยแต่บัด
ไม่กินไม่ทาน ไม่ชอบ บ่ชอบเลย แต่ว่า พอดีรู้จักกับกาแฟไอซี่คุณปุ้ยแนะนำ
จ้ะ
ก็เลยได้ลองเบิ่ง ปกติแม่มีโรคประจำตัวบ่
โรคมีแต่โรค
มีโรคประจำตัวอยู่แม่นบ่
ประจำตัวความดัน
ความดัน
เบาหวาน
เบาหวาน
แล้วก็กล้ามเนื้ออ่อนแรง
กล้ามเนื้ออ่อนแรงเนาะเป็นมาแต่ปีใดคุณยาย
อันความดันกับเบาหวานนี่มาแต่โดนเดียวเลย
อืม
มาแต่โดนแล้ว ก็แต่อายุได้60 ปีพุ่นล่ะ
อืม
มันมามันเป็นสิ
เป็นแต่อายุได้60ปี
จ้า
ตอนนี้ 71 71
71จ้ะ บัดนี้มาเป็นกล้ามเนื้อแรงเนี่ยของก็เป็น61เขาต้อง61
แต่ว่า กล้ามเนื้ออ่อนแรงนี่ เป็นพ.ศ.
61 จ้ะ
2561 เนาะคุณแม่
ส่วนที่12 สิงหา
ครับวันที่12สิงหาตอนบ่าย
จ้ะตอนบ่าย
<laughs> ผมจ้างมาตอนบ่าย
<laughs> จักว่า
จำได้หมดพี่น้องเอ้ยว่าเจ้าของเป็นตอนใดวันเถาะเพราะว่ามันมีความทรงจำเนาะ
แม่น
พอดี คุณปุ้ยนี่เอากาแฟมาแนะนำคุณยาย ถึงคุณยายถึงคุณแม่ล่ะ
อืม
กาแฟไอซี่พี่น้องมาแนะนำให้คุณยายกินก่อน 10ซองเนาะ
จ้ะ
ซองเล็กนี่หลังจากกินไปแล้วมีอาการแบบใดคุณยาย
ที่แม่มันหูจักแล้วกันลุกขึ้นยามมื้อเช้ามันก็ ซุ่มกระฉับกระเฉงดีแล้วก็นอนเนี่ยหลับอีหลี
นอนก็หลับดี
แม่บ่เคยนอนหลับจักเที่ย นอนแค่ละคืนละ2-3 ชั่วโมงเนี่ยแม่ตื่นโลด
ครับ
ตื่นแล้วก็ทำงานเลย
ครับผม
ก็แก๊กๆหั่นล่ะ
อืม
เดี๋ยวนี้บ่ได้ทำจักเที่ย
อืม
แต่เรียกว่าสิว่ามันเป็นนำอันนี้
เวลาตื่นขึ้นมานี่รู้สึกว่ากระปรี้กระเปร่าขึ้น
จ้า
ตัวเบาขึ้นแม่นบ่ครับ
จ้าแม่
บ่คือแต่กี้
เออ
นอนนี่ก็บ่อยากลุกแม่นบ่เพราะว่าเราเมื่อย
คันแม่นลุกแล้วก็บ่อยากเฮ็ดเวียก
อืม
เพราะว่านอนบ่หลับ มีแต่อยากนอนมีแต่หาวอยู่หั่นล่ะ
ครับ
มีแต่อยากนอนแต่ว่านอนบ่หลับดอกนอน
ครับผมหลัง
เดี๋ยวนี้แม่นห้วย ตี 5พระ
เป็นมันๆติ
เออเป็นอยากลุกห้วยมัน
เป็นมันๆอยากลุกแม่นบ่
ได้เวลามันนอนอิ่มเนาะ
มันอยากมากินกาแฟติ บ่แม่นลุกอยากลุกมากินกาแฟเนาะ
บ่ถึงปานนั้นดอกอยากกินมันก็กิน
อัน กินก็กินมื้อละซอง
แม่น
มื้อละซองครับพี่น้อง
วันนี้คิดว่าจะได้สิกินสองซองแต่ถึงได้แบบว่าคิดว่าอยู่เด้
ห่วย มันสิบ่แล่นพุ่นเด้
ทางลูกสาวเลยว่าอีแม่ก็กินอยู่เราไปยังดอกกินเช้าแล้วก็กินแลงปะนะเขาว่า
อืม กินสองซองก็สิแล่นเลยเด้พี่น้องเอ้ยบัด
ยังว่านั่นแหล้ว
อันนี้ซองเดียวย่างได้ ตั้งแต่กี้นี่ คุณยายนี่ ได้ใช้ไ
นี่ไหมถึงนี่ล่ะไม่ซี่ขาเนี่ย
ม้ค้ำยางครับพี่น้องใช้สี่ขาค้ำยางครับ หลังจากกินตัวนี้มา
แม่ก็เลยเอามาใหม่มือเดียวบัดนี้มือเดียว
ใส่มือค้ำยาง
บัดนี้
ใส่มือเดียวบ่ได้เอ้ยใส่ขาเดียวบ่ได้ใส่สี่ขา
จ้า
ครับ กินมาแล้วตอนนั้นเก็บซองเนาะแม่นบ่คือเอ้ย10ซอง
10 ซอง
10ซองก็เลยสั่งไอซี่นี่กาแฟไอซี่นี่1ลังพี่น้อง1ลัง คุณยายกินไปแล้ว จากกล่อง
มันเป็นสอง
2กล่องติ
กล่องนี่แหละ
อันนี้คือเป็นกล่องครับพี่น้อง อันนี้เป็นกล่องกล่องนี่มีอยู่30ซอง นี่30ซองครับอันนี้เป็นกล่อง เราอีกอันหนึงเป็นลังลังหนึ่งมันจะมี20กล่องครับพี่น้อง อันนี้คือยายอันนี้ยายกินไป
สองกล่องนี่
2กล่อง
จ้ะ
2เดือนเนาะ
จ้ะ
ประมาณ2เดือน
เนี่ยมันเหลือนี่
ครับหลังจากกินตัวนี้ไปแล้ว ก็ ย่างได้แม่นบ่บัดบ่ได้ใส่
กัน แม่ก็บ่ใส่แล้วบัดนี้เพราะว่ามันแคบไม่เฮียนแม่ถึงมันสิล้มมันก็สิล้มตำไม้ตำตู้ตำหยังจ้ะ
อืม ครับ
ล่ะบัดนี้แม่ก็เลยบ่เอาไม้มันก็เลยวางไม้ไว้ก็เลยย่างธรรมดา
ครับ
ลองให้คุณแม่เนี่ย
ลองเบิ่ง
พี่น้องคุณยายแล้วว่าเรา แล้วตั้งแต่กี้นี่ขาหัวเข่านี่
เขาทางซ้าย
เป็น
ปวด
มันปวดแรงแม่นบ่ครับ
มันบ่ปวดแห้งเด้แต่ว่ามันรู้สึกปวด
รู้สึกปวด
ปวด
รู้สึกปวดแบบว่า
อยากอยู่ยากล่ะ
อืม
ครับ
อยู่ยาก
บัดนี้หลังจากกินกาแฟไอซีไปแล้วนี่มีอาการแบบใด
มันบ่มีไหมมันบ่ปวดไหมเดี๋ยวนี้ไหม
มันบ่ปวด
นี่มันแม่นย้อนกาแฟบ่ซั่น <laughs> จังได๋เนี่ยแม่เฮ็ดจังซี่มันก็บ่ปวดเด้เนี่ย
อ๋ออันนี้เฮ็ดปกติแต่กี้เฮ็ดบ่ได้
เฮ็ดได้อยู่แต่ว่ามันปวดเฮ็ดได้บ่ปวด
โอ้เฮ็ดมันก็สิมีแบบโอ้ยจั่งซี้นะแบบตึงๆแม่นบ่ครับ
แม่น
แต่ว่าบัดนี้เฮ็ดคือคล่องแล้ว
เฮ็ดได้บ่ปวดที่เก่า เฮ็ดแล้วก็บ่ปวดเนี่ย
เบิ่งดูพี่น้องเบิ่งดูครับ
เนี่ย
เป็นผู้สาวขึ้นใหม่แล้ว
มันยังบ่ได้ เนี่ยมันก็บ่ปวดแม่จังซี่แม่ล่ะเฮ็ดจังไดมันก็บ่ปวดเดี๋ยวนี้แต่ที่มันเป็นย้อนกาแฟคือมันสิเซา
พู้นล่ะ ตัวเนี้ย
แบบใดสิคิดว่าอยู่นี่นะ
เราก็ยังบ่สามารถ
บ่สามารถสิกรองมันไว้ว่ามันสิเซาย้อนหยัง
นั่น ครับ ครับ เพราะว่าแต่ว่าเรากินไอซี่มานี่สองกล่อง
แม่น
สองกล่องแล้ว
มันต้อง
ก็กระฉับกระเฉงขึ้นเนาะ
จ้ะมันเป็นหยังของ
คุณยาย มือ
สิแม่นความกาแฟนี่แม่น
มือนี่ มือนี่เป็นจั่งใดมือ
บ่เป็นหยัง
ก่อนกินนี่เป็นจั่งใดคือแบบว่า
ยกแขนขึ้นบ่คะ
อันยกขึ้นอยู่แต่ว่ามันเนี่ย นี่ทางนี้คือบ่เป็นแม่นบ่ทางนี้ก็เลี้ยงเนี่ยมันก็ขึ้นได้ซำเนี่ย
ครับ อืม
ขึ้นได้อยู่เนี่ยมันก็มันบ่หังบ่กระเจกจริงคือทางนี้
อืม
ทางนี้บ่เป็นทางนี้เป็น
ทางขวานี่เป็น
จ้าเป็นทางนี้แล้ว
ก่อนกินนี่ยายยก
มา
ยกขึ้นบ่
ขึ้น
ขึ้นแต่ว่ามันบ่ขึ้นได้หลาย
บ่ขึ้นแรงมันขึ้นค่อยๆขึ้นจั่งซี้
จ้า จ้า นี่เนี่ย
อันนี้คือเราสามารถเอา
ได้ขึ้นได้ขึ้นได้ฮะ
ยกขึ้นเลย อืมโอ้สุดยอด
วันนี้ตะกี้กับแมวแขนปวดได้ล่ะ วันนี้มันคือบ่ปวดหลาย
คล้ายๆมันบ่มีแนว
ตอนนี้บ่ปวดแล้ว
บ่ปวดหลายวันนี้
คล้ายๆมันบ่มีแนวมันไอ้หนักเนาะ
ตะกี้แมวคือต้องซื้อบ่ได้เด้เนี่ย ยกแขนเป็นเสียมันปวด
อืม
ผมยังสิอยู่อย่างมันอยู่ปกติล่ะ
ก็แสดงว่า
แต่เนาะแม่กันจังแม่ไปเห็นรถเนี่ย
ก่อนแม่กินแม่ยกได้ประมาณนี้แม่นบ่คะ
อืม
ยกได้อยู่
ยกได้อยู่แต่ว่ามันจะหนักๆแม่นบ่คะ
ประมาณนี้แหละแต่ว่ามันบ่ มันบ่เป็นจังซี่
มันจะหนัก
มันได้ตึงอ่ะ
พอกินกาแฟแล้วยกขึ้น
คือเดี๋ยวนี้เราคิดขึ้นจั่งซี้เลย
แม่นขึ้นได้เลยเนี่ย
เลย
อ๋อสุดยอดมากครับสุดยอดมาก
คือมันสิเป็นย้อนอิหยังนี่ตรง
มันก็สิเป็นญ้อนกาแฟนี่แหละครับ
เนาะมันบ่ได้กินมันได้กินแนวอื่นไหมเนาะ
ไอซี่ของเรานี่แหละครับเพราะว่ามันมีส่วนผสมของ
เป็นย้อนมันนั่นแหละมันดี
สมุนไพรหลายอย่างครับ
พวกเราแนวยังหยาบๆยังคล้ายๆยังกะ
อืม
เหนียวก็หอมด้วยล่ะ
อืม
เหนียวเนี่ยหอมมาใส่กันเนี่ย
หอมผู้เดียวซะ
หอมหอมเหมือนตัวผู้ใดเขาไปเหนียว
<laughs> เออ
ว่าโอ้ อันนี้กินเหนียวใหญ่
โอ้ผู้อื่นเขาไปเหี่ยวนำก็หอมแม่นบ่
แมน ต้องล้างแล้วก็มีกินนะ
เพราะว่ามัน มีส่วนผสมหลักคือถั่งเช่า
แม่ก็เลยว่า
800 มิลลิกรัม
ไม่ให้ผลนี่ไม่เฮ็ดกาแฟดีเลยเนาะ <laughs> ไม่เฮ็ดเหนียวหอมดีสิเนาะนะแม่ว่าบ่แซ่แม่เนาะ
เออ <laughs> เหี่ยวก็หอมครับพี่น้อง
เหนียวก็หอมดิ
คันกินกาแฟไอซีแล้วเหี่ยวหอมครับ
แม่นี่ดี
อืม
ว่าบ่เสียมาเอาไปกินรวดให้ซื่อๆนี่มื้อนี้เขาลูกน้องเอาไปกินเขาก็เหนียวหอมเหมือนกันเขาว่า
อา ครับ ครับพี่น้องวันนี้เรามาทำความรู้จักกับ ส่วนผสมของกาแฟไอซี่มีส่วนผสมอีหยังแหน่เดี๋ยวจะให้คุณปุ้ยนี่เว้าสู่พี่น้องฟังว่า9ชนิดที่มีส่วนผสมอยู่นี่มีหยังแหน่ครับพี่น้อง
จ้ะ
ครับ
หลักๆเลยนะคะกาแฟไอซีของเราจะมีส่วนผสมของถั่งเช่าด้วยค่ะ
ปุ้ยเว้า
จะมีอยู่ 800 มิลลิกรัมซ้ำกับแคปซูลเม็ดหนึ่ง
ถังเช่า
ที่ผสมอยู่ในนี้ตัวหลักๆ แล้วที่นี่จะมีลูทีนเกี่ยวกับสายตาค่ะ
ลูทีนบำรุงสายตา
ช่วยบำรุงสายตา
ครับ
เบต้ากลูแคน
ช่วยบำรุง
โกจิเบอร์รี่ เห็ดยามาบูชิตาเกะ มี zinc แล้วก็หญ้าหวานหญ้าหวานนี่แทนน้ำตาลนะคะ
หญ้าหวาน แค่น้ำตาล
หญ้าหวานแทนน้ำตาลจ้ะ แล้วก็มะพร้าวนี่แทนครีมเทียม ค่ะ แล้วก็มีผงอาราบิก้านี้ใส่เพื่อแต่งกลิ่นให้กาแฟของเรามีกลิ่นหอมขึ้นนะคะจ้ะ
มะพร้าว
หลักๆก็จะมีประมาณนี้
ตัวนี้ล่ะมันหอมเนาะ ตัวนี้ล่ะที่เฮ็ดให้หอม
แม่น
ปลาบิก้า มะพร้าวนี่สกัดจากไอ้มันเป็นครีมเทียมแม่นบ่แท่นครีมเทียม
แทน ครีม แทนครีมเทียม
สกัดจากมะพร้าวนะครับ น้ำมันมะพร้าว ใส่แท่นครีมเทียมพี่น้อง
หญ้าหวานแทนน้ำตาล
หญ้าหวาน ก็ใส่แท่นน้ำตาลนะครับ นี่แหละครับส่วนผสมของกาแฟไอซี่9ชนิด มีส่วนผสมแต่ว่าพี่น้องสิ อยู่ใน ข้อมูลต่างๆที่อยู่ในกล่องอยู่ในกล่องนี่แหละครับพี่น้องซื้อไปแล้วพี่น้องก็สิอ่านเบิ่งก็สิรู้ดีว่าสรรพคุณมันมีหยังแน่ครับพี่น้อง ครับพี่น้อง วันนี้หลังจาก คุณแม่เรากินกาแฟไอซี่ เรามีสุขภาพแข็งแรงขึ้นมาหลายกว่าเก่าจนว่าสามารถย่างที่แบบว่า บ่ได้ใส่ไม้ค้ำ บัดนี้สิให้คุณแม่ย่างให้เฮาเบิ่งพี่น้องว่าสิแข็งแรงส่ำใด มาพี่น้องมา นี่ แต่กี้
ย่างไกลปานใด ย่างส่ำใดล่ะ
นี่ใส่อันนี้เนาะ นี่ใส่ไม้ค้ำยางครับได้ใส่ไม้ค้ำยางอันนี้บ่ได้ใส่แล้วพี่น้อง
อ่า แม่น
เราเอา
ย่างไปจั่งซี้ติ
นี่ยางเด้อแม่ยางนี่
ย่างสิแล้ว
ก็ยางไปจังซี่ล่ะไปเข้าห้องน้ำห้องในเฮ็ด นั่นอยู่นั่นกินก็ได้เนาะโอ้ยางเนาะยาง เอายางขึ้นมาดูบัดนี้อุ้ย เดินแบบพี่น้อง นี่ อันนี้
ย่างได้ย่าง
ถือว่าปกติบ่ได้ก้มได้เงยบ่ได้นั่นเนาะ
บ่ บ่ได้หยัง
โอ้ยสุดยอดครับพี่น้องสุดยอด สุดยอดเนาะร่างกายที่ว่ายางการเดินลุกเหินเดินนี่คือบ่ว่าบ่ได้พูดลางคนนี่โอ้ยจังซี่แม่นบ่
อ่า บ่ได้ปวดเดะนี่
เวลาสินั่งก็โอ้ยจังซี่อันนี้คุณแม่บ่ได้เป็นอาการแบบนั้น
บ่ บ่
หลังจากกินกาแฟเข้าไปแล้วปั๊บมันก็กระฉับกระเฉงเนาะ
จ้ะ
ก็ลุกขึ้นย่าง นั่ง สบาย ครับ พี่น้อง สนจิตสนใจก็ ติดต่อได้ทางหมอลำสอนทองน้อยหรือชาก็ ผมก็สิฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้หรือว่าพี่น้อง ก็เขียน ที่อยู่ พร้อมที่อยู่พร้อมเบอร์โทรลงใน คอมเมนต์ของผมไว้ แล้วผมสิ จัดส่งตามนั้น ครับพี่น้อง สวัสดีครับผม สวัสดีครับ